สมุดปาการร่วมใจห่างไกลจากโควิด -19 ส่วนราชะการภายใต้สังกัดกระทรวงแรงงานขอความร่วมมือพี่น้องแรงงานปฏิบัติตามหลัก D M H T T A ดังนี้สมุดปาการรวมจัดะชงายปีโควิดดอบระมวนตีพยักเนียรียจักการแพรหรือกระทรวงการเงินซ่อมแก้สหปฏิบัติก้าบองโอนปละกอทเวตาม D M H T ทีเอโนี่สมุดประการซีโลเยีโคเวโยกาเนวีจีอโลตามาวิจีฐานะเอาสิอสัุูยาฐานะมีาดีเอ็มเอชจออต้าไล่หนาสองเยอะจเนยังมีกุูมอมาโลตามาเมนะียและตัวบูปองปาววจ้ยันี้ยต้องสูตรอปปะดี 1. นึ่งดีดิดทแทนซิ คือการเว้นระยะระหว่างบุคคลหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้อื่นมวยดีด i s t a n c i n g คือการเรียกษากลมเนียสวนรเพียบสักกลมเจียเรียงกาปาปโปคลเนิ่งดี distancing รูช้ากว่าเวชชาลูมิอาเนที่ด้วยชิงโกลสองจิบะสอง m masking คือการสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านและในที่ที่มีบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป B.M. m mm. a <S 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 ็มแมต์วลลิงเปียมาอาณาไม้มูลเปีแจ้งปิดตเตียยเนื้องกระแรงเป็นมนุษย์ยนกอกอนี่เอ็มแมต์วิไอมาช่วยกินลูนในยาวอัตะตัวมะโหั่วตัวกูในยามีมากูแต่ยังสามเฮสแฮนวอร์ชิงคือการล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์โดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหารหรือหลังหยิบจับสิ่งของ by H handwaving คือการยังได้แต่บานแยกนวดจมูกสบู่หรือเจลมูนปิซาอาหารหรือร้อยปากปลวัตถุเอาไว้มวยตรง H handwashing อาชุดเพื่อาสามาสากินต้มมะเขือไอาวิชูเมียกูกลายตัวปีน้อาแล้วกูเสพยาตอละกาวแอลกอฮอลเจลเพื่มาจากคณะซีจอบา4 T temperature คือ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าอาคารเพื่อคัดกรองผู้ใช้บริการที่อาจจะไม่สบายบ้วนที่เทมเพอปวเจอร์กิดเต้าเป็นเนื้อตีตอนเดือยเพียงกายมันเปรเจอหัวขาดัมเบเตะจมเงื้อเนี่ยเดาอาจมันสบายเล่ที่ทมเพปลาทูอซาอูแทโกเวมิพิยานาในตูเมะโกซิเซจิคานาโกบูเจงโกซิเซบะห้าทีเทติ้ง คือการตรวจเชือ้อโควิด1 9ปร้ารัมคีเทสติง้งกือการตรวเตรกมือไวรัสโควิดด9บประมวลงาชีเทสติงงสต้งโควิดย oga รูซันตาจินหกเอแอปพลิเคชันคือติดตั้งและใช้แอปพลิเคชันไทยชนะและหมอชนะปรัมเอ แอปพลิเคชันคือการดำเลินงกรรมวิธีไทยชนะเนื้หมอชนะเช่า A อแอปพลิเคชันไทยชนะเน่หมอชนะแอปพลิเคชันกูแท้ตรงจรอัตตงอูวบะสมุดปาการร่วมกันปฏิบัติตามหลัก d m h t t a ป้องกันที่ตัวท่านและบุคคลใกล้ชิดร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโดยรวมเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้วยกันสมุดปาการรวมคะแนนโทรศัพท์ดีเอ็ TTA ការពៀរខ្លួនអ្នកអ្នកតទៅរួមគ្នាតន្នខុសត្រូវសង្គមនឹងឆ្លងកាត់វិបត្តិនេះជាមួយគ្នាสมมุติព្រះការ EMHDTA អតីតលេញនានទិញគូតៃណែទិញនីស័តធុញញាគូកាកွေប៉ាជីគូអតូត اويه យู่មុកស៊ីយ៉ាមអាចូត្គ្វានីអខ័កខែគូចော်ဖြတ်មែន